สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานชนิดผงใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารอาหารบำรุงดินครับตาหญิงเกษตรใช้ง่ายเหมือนกันครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับหมู่สี่ตำบลชากพงครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่จบทางด้านรัฐศาสตร์มาเข้ามาทำสวนครับใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าเริ่มปลูกทุเรียนมาเนี่ยขนาดนี้ทุเรียนของเขาหมอนทองอายุห้าปีหนึ่งร้อยสิบกว่าต้นครับที่สำคัญเขาบอกว่าเข้ามาใช้นะครับสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยตั้งแต่เมื่อตอนอายุทุเรียนสองปีครึ่งแล้วบอกว่าโอ้โหเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายไม่พอแค่นั้นครับยังมาดูแลสวนของคุณพ่อคุณแม่ด้วยซึ่งต้นทุเรียนอายุหกสิบกว่าปีอะนะครับมีทั้งชะนีหมอนทองเขาก็บอกว่าโอ้โหใบสวยใบงามดูแลง่ายเหมือนกันใช้ง่ายเหมือนกันเป็นอย่างไรครับเรามาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับก่อนอื่นเจ้าของสวนช่วยบอกนามด้วยครับ
ะ
ครับผมปัญญาพงศักดิ์ครับ
และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ปนัดดาทำสนิทค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ปนัดดานะครับ
ค่ะ
และพี่ปัญญานะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับพี่ปนัดดาทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ก็ทีแรกๆที่เขาจะใช้ก่อนใช้อะใบข้าวเหลืองค่ะ ใบข้าวเหลืองเขาก็เราบอกว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยช่วยได้ในเรื่องผลผลิตและใบจะสวยขึ้น ครั้งแรกๆก็ซื้อน้อยๆก็คือสองลังแถมลังหนึ่งแต่พอมาเรื่อยๆเขาก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าเขามั่นใจว่าใช้ดีจริง
ผมขออนุญาตครับพี่ปัญญาครับพี่ปัญญาจบด้านไหนมาครับ
รัฐศาสตร์ครับการปกครอง
โอ้ครับแล้วตอนนี้ทำงานด้านไหนครับ
ครับ ก็ไปทำงานก่อนหน้านี้ครับหลังจากจบอะทำงานที่ศูนย์ราชการจังหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ออกจากศูนย์ราชการจังหวัดมาขายของตลาดนัดอยู่พักนึงแล้วก็กลับไปทำงานโรงงานอีกทีนึง
คิดยังไงถึงมาทำทุเรียนครับ
ของเดิมมีอยู่แล้วครับแล้วก็อยากจะปลูกเพิ่มด้วยนั่นแหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าของเดิมต้นมันแก่ต้นมันสูงก็เลยอยากจะปลูกแปลงใหม่เพิ่มขึ้นมา
พอเราปลูกแปลงใหม่เนี่ยตอนนี้เราปลูกไปตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ห้าปีครับห้าปีใช่
ห้าปีนะครับ แล้วก็กำลังเริ่มเป็นยังไงครับตอน
แล้วก็ เริ่มก็ปีนี้ก็ได้ดอกปีแรกครับเอาดอกปีแรก
เอาดอกปีแรกนะครับ
ใช่ครับ
เราเป็นคนลงมือปลูกตั้งแต่เมื่อ
ใช่ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าครับถ้าจำไม่ผิดนะเก้า
โอ้เป็นคศนะ
สิบ
สองพันสิบเก้าเลยประมาณปี
แต่มันห้าปีพอดี
ห้าปีนะครับประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงปีนี้ถูกไหมครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ทุเรียนที่คุณพี่ปัญญาได้ลงมือปลูกตั้งแต่ครั้งแรกปัจจุบันอายุห้าปีเริ่มต้นตอนนั้นนะครับตอนเราปลูกนะเรามีความรู้มาก่อนไหมครับว่าจะปลูกทุเรียนแบบนี้
ใช่ อ่าฮะ เอาจริงๆความรู้ก็ไม่มีเลยส่วนมากก็ไม่ได้ช่วยพ่อแม่เลยตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าก็เรียนอย่างเดียว
เรียนอย่างเดียว
ใช่
แล้วพอเรามาเริ่มปลูกเนี่ยเรา มีอะไรวิธีการบำรุงดูแลรักษายังไงครับตอนแรกๆครับ
แรกๆก็ดูจาก YouTube ทั่วไปครับหาความรู้เองว่าเออใส่อะไรเขาดีดินต้องใส่อะไรจนทำไปทำมาก็มีพี่เขามาแนะนำให้ใช้เวิลด์แพลนท์เนี่ยครับเออแล้วแม่ก็เอามาใช้สวนใหญ่ก่อนแล้วก็เอาไปใช้กับสวนที่เพิ่งปลูก
อ๋อ พอเราไปใช้อ่ะตอนที่มาดูสวนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนั้นสวนที่นี่มันมีทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างครับในสวนใหญ่เนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ก็ชะนีกับหมอนทองแล้วก็มีกระดุมบางไม่กี่ต้นกระดุมใช่ครับ
หมอนทองนะครับ ก็เป็นสวนเก่าแก่
ใช่สวนเก่าแก่
อายุ
หกสิบปีนั่นแหละครับก็แก่กว่าผมอะ
โอ้เรียกว่า ครับ
<laughs> รุ่นปู่ตายายปลูกครับ
โอ้ครับผมพอเราเข้ามาดูตรงนี้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสวนของคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
ก็เมื่อก่อนใบมันไม่แน่นแบบเนี้ยพอมาใช้แล้วก็เออใบมันดีใบมันแน่น
อืม ครับผลผลิตเป็นยังไงครับตอนสมัยคุณพ่อคุณแม่
ใบเยอะ ผลผลิตก็ ผลผลิตก็ดีขึ้นนะครับ
รูปทรงอะไรต่างๆในหกสิบปีนี้
รูปทรงสวยผิวสวยเขียวเข้มดี
น้ำหนักลูกล่ะครับ
หนักลูกก็ได้ครับได้ตามมาตรฐานเขา
โอ้นี่ถือว่าเราเห็นจากหกสิบปีนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสามเกลอน่าจะช่วยเราได้ในสวนตรงนู้นของเราที่เราปลูกถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับกลับไปที่พี่ปัญญาปลูกตอนนั้นครับตอนที่เราปลูกนะพอมาถึงที่เรามาใช้เราเริ่มใช้ตอนอายุกี่ปีครับทุเรียนของเรา
ประมาณสองปีนิดๆนะครับก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้เวิลด์แพลนท์ก็สังเกตต้นใบมันดีกว่าเดิมเยอะต้นโตไวใบเขียวใบแน่น
ตัวไวใบเขียวใบแน่นนะครับ
ใช่
สิ่งที่ตอนนี้เราเห็นชัดที่สุดครับพอตัวไวใบเขียวใบแน่นนะลักษณะก็คือคำว่าตัวไวคือการขยายของต้นถูกไหมครับ
ใช่ครับต้นใหญ่
ใหญ่ขึ้น
ใช่
ความสูง
สูงไวครับทั้งทั้งต้นใหญ่ทั้งสูงโตเร็ว
สูงไว ตาม อ๋อตัวเร็วตามที่เราเห็นมาเนี่ยของเรานี่สูงไวกว่าเขาขอบเพื่อนบ้านแถวนี้ในอายุรุ่นเราคราวเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับจากที่มองมองผ่านๆนะก็เอ๊ะปลูกคราวๆเดียวกันของเราโตกว่าเยอะเลย
ครับ เอาละครับปีนี้ผมพาดมาที่ปีนี้เลยเราเห็นว่าที่เปลี่ยนแปลงที่สุดคืออะไรครับตอนมันอายุสี่ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังได้
สี่ปีมันก็มีดอกเป็นบางต้นนะแล้วพอมาปีเนี้ยโฉบสารนี่ทีนี้ดอกมาแน่นเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมดอกให้เราด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
และลักษณะคำว่าดอกแน่นเนี่ยมันเป็นยังไงครับคือมันแน่นจนที่เราเราตกใจหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราตกใจไหมครับว่ามันมันแน่นเกินไปหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ มันมา ใช่ <laughs> ตกใจ
ครับ
ว่าโอ้ปีแรกมันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า แล้วแล้วก็พอความแน่นของมันเนี่ยเราคาดว่าปีนี้การที่มันมีดอกขนาดนี้เราคิดว่าถ้าโดยสายตาของเราจากประสบการณ์ถ้าดอกขนาดนี้มันจะได้รับผลผลิตขนาดไหนครับ
ตอบยากเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมก็มือใหม่อ่ะปีแรกปีแรกที่เอาลูกอ่ะ
เหรอ มือใหม่ แล้วถ้าเรามองว่าสิ่งตรงนี้มันถือว่าโอเคไหมในระดับนี้
ดีมากเลยครับ
เลยครับโอ้โหดีมากเลยแล้วตอนนี้บริษัทได้ออกนวัตกรรมใหม่มาสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับซึ่งมีทั้งเวิลด์แพลนท์อะมิโนแล้วก็ไคโตซานชนิดผงเห็นว่าเริ่มมาใช้แล้วใช้ไปตอนไหนครับเนี่ย
ครับ ครับ เพิ่งใช้ฉีดดอกฉีดใบก็ประมาณได้สักสามรอบแล้วครับ
ครับ เราเห็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกว่า
ก็ดอกก็โตดีนะใบก็ยังดีเหมือนเดิมก็เห็นว่าใบมันก็ยังเขียวดีอยู่ครับไม่เหมือนกับสวนบางสวนผมไปเห็นมาโอ้ใบเขาเหลืองกว่าผมเยอะเลย
ทั้งๆที่อยู่ในละแวกเดียวกัน
ใช่
ครับแล้วเรามองว่าวิธีการใช้มันเป็นไงครับใช้ง่ายไหมมันการผสมสามารถผสมอย่างอื่นอะไรได้เนี่ยบอกรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ใช้ใช้ง่ายครับกวนกับน้ำเสร็จก็ผสมลงในถังพันลิตรเลยแล้วก็ผสมยาตัวอื่นตาม
ได้เลย
ครับ
ผสมยาฆ่าแมลงไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ทำให้เราสะดวกไหมครับในฐานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำสวนแล้วก็ศึกษาโดยการดูจาก YouTube ดูจากเรื่องต่างๆถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่ไหมครับ
ครับ เป็นประโยชน์มากครับดูจาก YouTube
ก็ถือว่าความสำคัญตรงนี้เราก็ช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรหน่อยเถอะครับว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เราไปเรียนอย่างอื่นมาจนวันหนึ่งต้องกลับมาทำการเกษตรเนี่ยความง่ายความสะดวกของมันเป็นอย่างไรพี่ปัญญาช่วยบอกด้วยครับ
เวิลด์แพลนท์ชุดสามเกลอเนี่ยครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับก็คือผมฉีดทุกอาทิตย์นะครับทุกเจ็ดวันเพราะว่าผมว่างแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ต้นโตไวแข็งแรงใบแน่นใบหนาไม่ต้องเติมอะไรมากมายเลย
นะครับ
ครับ
แปลว่าเราเคมีอย่างอื่นเราก็ไม่แทบจะไม่ใช้ได้น้อยลงเลยสิครับงั้นนะ
เคมีตัวอื่นก็ก็เติมแค่ยาฆ่าแมลงกับยาลาแค่นั้นนะครับยาลาแล้วก็เวิลด์แพลนท์แล้วก็มีการบวกแมกนีเซียมบ้างเป็นบางครั้ง
แล้วหญิงเกษตรได้ใช้หรือยังครับหญิงเกษตร
หญิงเกษตรก็ใส่ทางดินด้วยครับ
โอ้
ใช่ใส่ทางดินตอนแตกใบอ่อนตอนใบ แบบมันยังไม่แตกใบอ่อนอย่างเงี้ยก็ใส่ครับ
แหมก็ไม่ไม่ธรรมดาสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่หัวใจเป็นนักการศึกษาถูกไหมครับก็เข้าใจเรื่องของการศึกษาด้วยแล้วก็การใช้ที่มันง่ายสะดวกพี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องนักการเกษตรด้วยกันครับ
เราก็แนะนำสามเกลอเวิลด์แพลนท์มาหลายสวนแล้วค่ะส่วนที่ว่าใช้จริงใช้จังอ่ะมันก็ตอบโจทย์ได้ทุเรียนก็ออกดอกดีดกและใบเขาสวยต้นก็สมบูรณ์ค่ะก็การมีเชื้อราเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยน้อยลงค่ะก็อยากจะแนะนำชาวสวนให้หันมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะคะ
ครับ ท่านที่เคารพครับและนี่คือพลังของนักการเกษตรรุ่นใหม่หัวไวใจสู้เห็นอะไรปุ๊บถ้ามันดีต่อตัวเราเพิ่มผลผลิตให้กับเราเพิ่มความสุขให้กับนักการเกษตรรุ่นใหม่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลอันสำคัญกับนักการเกษตรทุกคนที่สำคัญครับเมื่อมีของดีๆอย่างนี้พลังใจดีๆอย่างนี้นักการเกษตรก็มักจะเสียอกเสียใจกับการที่มีผู้คนเลียนแบบโดยที่ไม่เห็นใจเกษตรกรท่านเลียนแบบนะครับก็อย่าลืมครับหัวใจของเกษตรกรนั้นยิ่งเขาเป็นคนมือใหม่ด้วยทำใหม่ๆด้วยถ้าท่านเลียนแบบไปแล้วสวนเขาเสียหายเท่ากับท่านได้ทำตราบาปให้กับชีวิตนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอเสนอความภาคภูมิใจสามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ใช้ง่ายละลายไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับไม่มีสารพิษตกค้างนี่คือสโลแกนอันสำคัญขีดเส้นใต้ไว้ครับว่าเกษตรกรไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแน่นอนวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผู้สวนครับที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับและความสุขอย่างนี้เป็นความสุขแบบยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้